พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ศิริพาร์คแอนด์ซูศรีราชานะ
วันนี้พี่นี่ได้มา
อ้าวโผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อย
มีลูกปั้นเอง
จ้าเอ <laughs> อ่าพี่พลอยเขาจะหยอดอาหารปลานะครับ
พี่บิดเร็ว
อ่าพีทมาบิด
ทำไมขอบิดแรง
บิดเลย บิดให้ออก
เฮ้ยออกมาแล้ว
ออกมายัง ออกมายัง
มือติด ออกมาแล้ว
โอ้
หล่นมาเลยจ้า
สีอะไรครับ
สีชมพู
เนี่ยดูดูดิมันเยอะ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 มากเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ย
พีขึ้นไปข้างบนก่อน
มารออยู่นะ
โอ้หิวหิวหิว
อ้าวนี่ตัวใหญ่มากเลยปุ๋ง
อ่า โอ้เขาหิวมาเลย ดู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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จากตรงโน้นเริ่มมาแล้ว
แม่แม่แม่ เราเผือกด้วย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวนายให้เดิน ไปอย่าไปกัน พวก
พลังรุนแรงครับ โอ้
นี่ตัวใหญ่ด้วย
แม่เลยเดี๋ยวตัวแม่เสียว
แม่ตัวใหญ่อ้าปากหวอเลย
มัน
ไหนครับ
เราเก็บจังมือไปให้นะยังไม่อิ่มเลยก็
มันไม่อีก
มันเยอะมากเกินไปลูก
เราเก็บจังพื้นเอาไปให้ตานะ
นี่ก็คือวังจระเข้นะครับ อ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผีโดนจระเข้กัด
บันไดอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรังจระเข้หรือเปล่าตรงเนี้ย
อ๋อ จระเข้ขึ้นรับกัดเด็ก
ตรงที่จระเข้ขึ้นมา
กัดเด็กเลยแล้วไหนจระเข้
จระเข้มันหลบอยู่ลูก
จะดูเห็นนะว่าเราอยู่ตรงนี้ พี่โฮเราอยู่ตรงนี้
อ้าว ไปเลยไปเลยเนี่ยเสือเนี่ย เสือสองตัว เสือ ขาว น่ากลัวมากแม่บอกเขาจะงัดกล้ามกับคนนี้นะครับ
แม่
เนี่ยเสือขาว
พี่บอกแพ้แน่
แพ้แน่ๆเลยแต่พ่อระวังนะข้างบนอ่ะ จักรจั่นหรือตัวต่อเนี่ยเพราะว่าจักรจั่นนะ
ตัวต่อ มาไปขี่รถกันปะ
จักรจั่นจักรจั่น
นู่นสองคันพอดีเลยเนี่ย ไปขี่รถกัน
อ้าว โอ้โห
เตอร์ด้วย
เนี่ยดอกไม้ส่วนตรงนี้นะดอกไม้สวยงาม อ่ารถหรูรถหรูรถหรู คนละคันเลยลูกคนละคันพี่บอยมาขับสีเหลือง
พร้อมตูด
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นอ่าพีทร้อนตูดเหรอ อ่าของพี่พลอยอยู่ในร่มนะไม่ร้อน
กระต่ายกระต่ายถือไอโฟนด้วย
อ้าวกระดาษโทรศัพท์ด้วย อ่าพี่พลอยขับเร็ว โอ้โหแมงป่องแมงป่อง นี่นะครับลูกสิงโต
คุณแม่เอาของวางไว้ได้เลยค่ะได้
ครับมีสองตัวนะ เหมือนลูกแมวเลยอ่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
มีตัวผู้กับตัวเมียค่ะ
อ๋อ
เหมือนแมวเหมียว
ถ้าให้ทายนะตัวนี้ตัวผู้
ตัวเมียค่ะ
เอา <laughs> ผิดผิดผิด
มีติมีไงตอนนั้นมีตัวผู้
ตัวนี้มีหู
อ่า
มีติมีอ่า
อ่า
เราจับเลยค่ะจับนี่จับนี่
เฮ้ ย
โอเคโดยปกติจะให้นั่งบนโต๊ะค่ะแต่ว่าเห็นน้องตัวเล็กๆอยากจับเพราะว่าเราถ้าน้องอยู่บนโต๊ะอะค่ะ
เดี๋ยวเขาตก
จับค่ะเนี่ยอาการเนี้ยคือน้องน้องไม่กล้าจับเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาอยู่ข้างบนเวลาดิ้นแล้วน้องจะปล่อยตกนะคะ
ครับ
รบกวนคุณแม่ช่วยน้องนิดนึงนะคะคุณแม่จับไว้แบบนี้เนาะ โอเคอ่ะน้องหนูจับค่ะ จับได้ลูกจับได้ อ่ะรบกวนอ่ะหลีกเลี่ยงการจับปากนิดนึงนะคะเพราะว่าน้องฟันเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้พอฟันเริ่มขึ้นน้องอาจจะคันเคี้ยวได้โอเค
คันเขี้ยว
อืม
เกาพุงน้องได้ค่ะเกาพุง
เอานั่งขาได้ไหมคะหรือว่า
ได้ค่ะได้
อันนี้ค่ะ ปอกคอน่ารักจังเลยอ่ะ เขาชื่อน้องอะไรอะคะ
ชื่อแฮปปี้ค่ะ
แฮปปี้
happy happy อาหาวหาวหาว
แฮปปี้หนูง่วงเหรอลูก
ง่วงค่ะเพราะว่าเพิ่งกินนมไปเมื่อกี้แล้วเขาก็หลับอยู่ตอนที่ลูกค้ามา
อิ่มอิ่มอิ่ม
เขามา
ใช่ค่ะ
แฮปปี้
พีทเขาจะทักทายพีทแล้ว อ่า เอ
แล้วพี่ยกมือตัวเองให้น้องตั้งตัวตั้งตกนิดนึง โอเคค่ะ
แฮปปี้
ไม่ไม่ไม่ต้องไปล็อกคอน้องค่ะจับสองมือใต้รักแร้เหมือนเมื่อกี้ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้
น้อง
อ่า
น้ำน้อง
นั่งรอเลยเหรอลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย happy happy
แฮปปี้ยิ้มยิ้ม แฮปปี้ยิ้มหน่อยจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
โอเคค่ะ
เออ
ขอบคุณขออนุญาตไปแค่
นี่บ๊ายบายนะครับตื่นแล้ว อุ้ยพีท
อืม ตกใจ
ตกใจตื่นเลยพีทเขา
ถ้าเขาร้องเนี่ยคืออาการตกใจ
หาเพื่อน เออนี่นี่นี่
ไปหาเพื่อน
คอกหนึ่งมีกี่ตัวคะ
คอกหนึ่ง
ทำอะไรกันเนี่ย
มีหนึ่งแค่มีแค่หนึ่งถึงสองตัวค่ะ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
ต่อคอกแต่ว่าสองตัวนี้เขาไม่ใช่พี่น้องกันเขาเป็นคนละพ่อคนละแม่ค่ะ
ทำอะไรกัน
มีหน้าลายไม่เหมือนกันเลย
แต่ละตัวจะไม่ไม่เหมือนกันนะคะ
ลายเสือดาว
นอนแล้วอ่าโชว์หมูนะเรามาดูโชว์หมูนะครับสองบวกสองได้เท่าไหร่เปา
นี่เสือดาว
เปาไม่สนใจเลย
สองได้สี่
เปล่าเอ้ย
สามหกสามไม่สี่
เอาเอาเอาถูกไหมถูกไหมโอเค
โอเคถูกต้องเสียงปรบมือหน่อยครั
ตบมือหน่อยหกลบสามได้เท่าไหร่ครับ
บ
เอ
โอเคถูกต้องเสียงปรบมือหน่อยครับใจเย็นลูก
เก่งเก่งเก่ง
อ่ะอ่ะ
สองสามเป็นหก เป่าเป่านิ่งเลย
เราเอาแต่กิน
อ้าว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 ถูกด้วย โอ
โอเคถูกต้องเสียงปรบมือหน่อยครับ
เค ไปหมูวิ่งแข่งนะครับ
น้องหมูกำลังฝึกอยู่ครับ
นี่น้องพลอยน้องพีทนั่งกินไอติมอยู่ฝั่งนอน
อีกไม่กี่วันน่าจะวิ่งดีกว่านี้หนึ่งสองสามไปแล้วไปแล้ว ไปครับผมก้าวไปผมไปไป โอ้ย
เด็กๆจะนั่งหลังช้างชมสวนนะ ไม่รู้ว่าจะนั่งเชือกไหนนะมีตั้งหลายตัวเลย นี่รอนั่งช้างอยู่นะอ่ะใครพร้อมจะนั่งช้างบ้างยกมือขึ้น เลย อ่า ตัวนี้เลยตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ รุดนะครับเดี๋ยวจะนั่ง ช้างชื่อรุดนะ รุดกำลังมาแล้ว โอ้ รุดมาแล้วรุดมาแล้ว อ่าเนี่ยระวังนะ รุด อ่าเด็กๆขึ้นดีๆนะ เนี่ย อ้าวพอจับดีๆ ให้ป๋อกับลูกด้วยนะ นิ่งรุดนิ่งนิ่งนิ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งไป อ่าเกาะมั่นๆนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว อ่านั่งชิงช้าชมสวนนะครับไปแล้วแม่ป๋อ กับเด็กๆ ไปแล้ว อ่าไปทางสวนเลยครับกลับมาแล้วนะครับ โอ้โหกำลังจะโผล่มานะ นี่ จะเอ๋เด็กๆ เอ้ย พีท <laughs> ไปแล้ว นี่นะครับโอ้โห ขี่ช้างตัวเบลเลอร์เลย น้องพีทน้องพลอย ไปแล้ว เว้ย ลุดครับ บ๊ายบายลุด บ๊ายบาย นี่ไปแล้วนะครับ น้องรุดน้องรุดช้างตัวใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับขี่ช้างครับ
ชอบ
หวาดเสียวค่ะ
สูงไหมครับ
ช้างตัวสูงมาก
เหรอ
ทำมือตัวสูงมาก
ช้างรุดช้างชื่อรุด
เออเมื่อกี้บอกว่าลุยน้ำด้วยใช่ไหมครับ
รุด เห็นเต่าไหมนั่งช้างเห็นเต่าไหม
โอ้
เห็น
เห็นเสือดาวไหม
เห็น
เห็นยีราฟไหมกลัวไหมพีทกลัวไหม
กลัวไหม
แม่กลัวหนูจะตกนะ
เออพ่อเห็นแล้วหน้าเหลืองเลยอ่ะ
สูง
ใครเมาอ่ะ
ใครเมาช้างใครเมาหลังช้าง
<laughs> เมาช้างเมาช้าง
น้องวันไม่เมา
เอาไม่มานะโอเคสนุกนะเนี่ยใครจะเอาแบบนี้บ้างใครจะเอาแบบนี้
ชิงช้าช้าง
ชิงช้าช้างใครจะเอาแบบนี้
ไม่เอา
พอพอไม่เอาพีทเอาไหม
เอาไหมพีท
ช้าช้า
พีทไม่นั่ง
เอาไหมครับ เอาไหมครับพี่พลอยครับ
ให้พ่อนั่ง
เอาแม่ก็ไม่กล้านะครับพี่พลอยนะครับ ไม่มีใครกล้า ไป
ให้พ่อไปนั่งเจ็บ
เรา
พลอยจะนั่งเหรอ
เอาไหม
พลอยนั่งพลอย
อ้าวพลอยนั่งอ้าว
ช้าช้า
เอาบอก
ชิงช้าช้าง
บอกน้าเขา พลอยอยากนั่งชิงช้าช้างค่ะ
ได้เลย อ้าไปบอก ไปบอกน้าเร็วไปบอกคุณน้าหนูจะนั่งชิงช้าช้างค่ะ
เนี่ยน้าเนี่ยคุณน้า
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่งไหมคะ
จ้ะ คนเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ครับ นี่นะครับจะนั่งชิงช้าช้าง ชื่ออะไรกับชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูหนูพ่อยัง
ตัวนี้ชื่อ
ทางดาวครับ
ทางดาวครับตัวนี้ เจริญดี อ้าวพังดาวกับพังเจริญดีนะจะทำชิงช้า อ้าวจะแตะหัวพี่บอย โอ้
แล้วค่ะไม่เคยนั่งชิงช้าช้างเลย
เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอดู มาแล้วครับ พังดาวครับเจริญดี นั่งตรงไหนครับชิงช้าช้า อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหยตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าพี่พลอยไปอยู่ตรงนี้ ครับ ครับ ครับ
เขาเห็นสาวนั่งเขาอยากนั่งด้วยอะค่ะ
ตัวเล็ก ได้ไหม อ่า เออพี่พลอยกายิ้มโอ
พล้อยหันมามองแม่หนึ่งสองสาม
เอ้ยพี่พลอยขี่ช้าง นั่งยิงช้าช้าง อ่าน้องพีทน้องพีทไป พีทถอดแมสออก
มันเหมือน
ลิงลองลิงลองลิงลองลูก
มีเด็กไม่กล้านั่งชิงช้าค่ะ คุณพ่อเลยอุ้มนี่พี่ช้างชูงวง
ไปแล้วพางช้างดาว ปล่อยดี มีเด็กกลัวช้างหนึ่งคนครับ
แม่ขอโทษลูก
เฮ้ใครกลัวช้างยกมือขึ้น
เด็กเล็กมาไปนั่งกับเสือป่ะ
บ๊ายบายช้างครับ
อุ้ยไก่ตัวนี้น่ารัก
นี่คือไก่ชิลกี้นะ
ไก่
โอ้โหเขาฟักไข่อ่ะ
ไม่ได้ตัวเล็ก
ไหนไหน
ตัวเล็ก
ลูกเจี๊ยบก็มีลูกเจี๊ยบก็มี อ่าอ่าอ่าเขานึกว่าให้อาหารเขา
แม่มัน
ใช่ใช่ใช่ ไก่ชิลกี้ โอ้โหเยอะเลย อาไปไปนั่งกับแม่ตรงเนี้ย อ้าวนี่หนูอะไรครับ อ้าวนี่ไงที่ซาฟารีอ่ะ อ้าวเนี่ยเขาอยู่ห้องแอร์เลยนะ
แคท
พัดลมพัดลมพัดลม
เมียแคท
ขุนรูอยู่ขุนรู
เมียแคท
อ้าวเมียแคทเหรอลูก
อือฮึ
อ่าสบายใจเลย
พ่อนี่บ้านจิ๋วทำไมเข้าไม่ได้ไม่
อ้าวบ้านจิ๋ว เด็กเกลือช้าง
พ่อมันนอนชิวเลยคุณหนูไม่นอนชิวเลย
นั่นไง แผ่พุงอ่ะมันร้อนอ่ะ แผ่พุงให้เย็นๆหนูยักษ์นะเล่นน้ำอยู่ในเนี้ย
น้ำไม่ลึกเลยเหรอพ่อดำ
เขาแช่น้ำ
ได้ด้วยอ่ะ
เขาแช่น้ำเขามุดน้ำกันเขาร้อน
ป่าพ่อดำน้ำได้ด้วย
ใช่ใช่
ตัวนี้ชื่อว่าหนูปะ
อ้าวลา
มันจะทำเหมือนม้าไหมอ่ะ
ใช่เขาจะเหมือนม้านะ
เป็นรูปหัวล้างมือด้วย
เนี่ยเขาเรียกว่าลาแต่ตอนนี้ม้า
เต็มเลย
โอ้
เต่าชูกาต้าน่ะเต่าชูกาต้า
เราเชียวกระจ้า
พีทลา อันนี้ม้านะลูกโอ้โห แม่
อันนี้ลาอันนี้ลาอันนี้ม้า
ใช่ใช่ใช่เขาจะตัวเล็กๆนิดนึง ถ้าเป็นลาเพราะว่าเขาน่าจะหิวนะ
ม้ามันจะตัวสีน้ำตาล
ไป
เอลา
ไปดูเต่าสุกาต้ากัน
ลาเรือเบิ้ล
ทำไมตัวนี้ไม่ขยับเลยอ่ะเต่าสุกาต้าตัวใหญ่เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ลูกปั้น
อาลูกปั้นเหรอ นี่ตัวจริงๆเดินมาแล้วแล้วทางจะหิวนะ เต่าชูกาต้า ตัวใหญ่มาก
จริงจ้า
อ่ะไปดูจิงโจ้สิ
เราไปซาฟารีแล้วเราพลาดตลอด
พลาดตลอดเลย
นี่ อ้าว
มีแต่คนกินน้ำ
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้สองตัว
อากาศร้อน
อากาศร้อนเขากินผักนะ
สองน้ำจะหมดอยู่แล้ว
เขาไม่มีถุงหน้าท้อง
แสดงว่าเป็นตัวผู้ ถึงว่าท้อง
อ้าวกระต่ายนี่เยอะแยะเลย พร้อมกับบ้านกระต่าย
น่ารักเนาะตอนเด็กๆไทยนะ
น่ารัก
เตรียมมาชอบเล่นบ้านกระต่าย
น่าใครอยากให้อาหารกระต่ายเร็ว
จะให้อาหารแล้ว
ไป ตรงโน้นครับ
ร่มเลยเลยจ้ะ
อ่าไปเลย อาหารกระต่ายครับ อ่าให้ด้วยกันนะลูกให้ด้วยกัน
ช่วยได้หมดเลยฝั่งตรงข้ามครับแพะม้าลาครับตอนนี้
อ่า
นี่นี่อาหารอยู่นี่พีช
เข้าบ้าน
พีทพีทเอาผักให้กระต่ายลูก
พีช ขอข้าวเอากล้วยให้กระต่ายพี่มาเอาผักมา
ช่วยหนูด้วย
พี่โดนลุมพี่โดนลุม
อะไรหรอกครับน้องไม่ทำอะไรหรอก
อย่าเยี่ยวกระต่าย
อ่าพี่บอย
ลูกป้ายิ่งน่ารักสุดเลย
กระต่ายน่ารักกระต่าย
อ่าแล้วก็ปล่อยมือแค่นั้นเองน้องไม่ทำอะไรน้องกินอย่างเดียวน้องลำไส้ตรงกินแล้วก็ถ่ายกิน
น้องพลอยมาเอาแอปเปิ้ล
กินแล้วก็ถ่ายอย่างเดียวเลยกินจุ
ทั้งวัน กินทั้งวันใบไม้ร่วงน้องกินกินหมด
พีชอ่ะ พีชน้อย พีชน้อย
อืม
โดนแย่งไปแล้ว แครอทของโปรดเลย
งำงำงำ แครอทยิ่งชอบเลย
ไปเอาแครอทบ้าง
เอาเอาแครอทเอามาฝากเขามาหาพ่อนะแต่พ่อไม่มีอะไรให้เขากินนะ
เฮ้ยตัวนี้ว่ายด้วยตัวนี้ว่ายเป็น
อืม
ว่ายมา
อ้าวเขาไต่ <laughs> เขาไต่พ่อ
นี่นี่แอปเปิ้ลตกแล้ว
แม่มันขอด้วยอ่ะ
เขาขอด้วยเหรอพลอย
เขายกมือไหว้เล่นนะเขายกมือไหว้ด้วย
แม่เปิ้ลตกตรงตรงตรงหลังตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้ตัวเลย
อ่าป้อนผักครับ
พลอยอ่ะเอาแครอทไปคนละอัน
ระวังเหยียบเขานะลูกระวังเหยียบเขา
เดินดีๆนะ
ไปเอาแค่นั้น
ปะเอากล้วยไปป้อนลา
อ่าเด็กๆ bye bye กระต่ายก่อนบ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยวกระต่ายจะออกพลอยปะ
ไปไปไป พีทขางพ่อได้ไงเนี่ยอ่า
มานั่งตรงนี้
เปิดได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นแพะนะ โอ้โหวิ่งตามอ่ะ
ลองให้ลาไหม
พีทลีลามากพีทไม่ให้นะครับ ตรงนี้แพะมีเข่านะ
หนูจะให้แพ้หรือให้ลาลูก
ให้แพ้ดีกว่าไหมแพ้มา นี่พลอยให้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อุ้ยเอายังไปจับมือน้อง
อุ้ย
ต้องบอกให้ก่อน
ไม่ต้องปอกไม่ต้องปอกลูก
ไหม
นี่ตัวนี้แย่งอ่ะ
โอ้โห
โอ้กินได้ทั้งเปลือก
พี่ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยให้เขากินไม่งั้นเดี๋ยวเขางับมือ
โอ้โหโอ้โห
ดูเดือดมากมา
กินรุนแรงมากกินรุนแรงมาก
บา
Bye bye งูที่เขาชอบเลี้ยงกันนะ ball python
เพราะว่ามันไม่มีพิษ
ใช่ มันไม่มีพิษ แต่ว่าเขาเลี้ยงอยู่ในแบบปิดนะครับ
แฮร์รี่ด็อก
อันนี้อะไรนะพลอย
แฮร์รี่ด็อก
อ๋อปุกลุกมากอ่ะ
น้องพลอยชอบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ในกรงด้วย
น้องพลอยชอบ
อ้าวเขาเขายืนดูดูดู อ่าน่าเขายืนอ่ะตรงซ้ายอ่ะ
ก็แฮร์รี่ด็อกยืนได้
เอาเหรอเขาจะยืนจ้องเลยนะ prairie dog เนี่ย
ไม่กินเม็ด
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทานตะวันเหมือนหนูด้วยเลยอ่ะ
อ้าว
พี่เป็น
กินเหมือนพีชเลยเหรอ
พี่ชอบกินเม็ดทานตะวัน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาหาพวกเราแล้ว
สวัสดีค่ะมี
สวัสดี
prairie dog prairie dog
เป็น prairie dog แล้วน้องพีกลายเป็น prairie dog แล้ว
เขาอยากออกมานะ
น้องมีกลายเป็น prairie dog แล้ว
เฮ้ย
อ้าวเขาขุดเขาขุด
พี่พลอยพี่พลอยเรากลายเป็น prairie dog แล้วเอาหนูกินเม็ดทานตะวันเหมือนพระ
พ่อขุดหลุม
อ๋อใครกินเม็ดทานตะวันก็จะกลาย
พี่พลอยเรากินเม็ด prairie dog
เป็น prairie dog ใช่ไหมพีท
น้องมีกลายเป็น prairie dog สวัสดีวันปี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาหาพี่พลอยเขาอยากออกอ่ะลูก
แต่ว่าอาบไม่ได้นะ
ออกไม่ได้นะ prairie dog
น่าสงสารหนูเป็น prairie dog แล้ว
นี่หมาแคระนะครับสามตัว
มาแคะมาแคะ
อู้ หมาแคระหมาแคระ
หมาแคะหรือหมาแคะ
หมาแคระลูกสามตัวเลย กินหญ้าอยู่
หมาแพะ แพะนี่ไงแพะแพะ
งำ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 
หมาแพะ
แพะลูกแพะ
แพะน้องแพะ
แพะเนี่ยเขามีเขานะ
อยากเห็น พ่อน้องพลอยน้องพลอยอยากเห็นแกะ
แกะมีขนแพะมีเขาครับ
น้องพลอยอยากเห็นแกะ
แกะไม่มีครับ
ไปได้เลยไปสิ น้องพลอยอยากจับเขา ก็เขาแข็งจริงค่ะ
เขามันแข็งแรงนะมาลองชนนะลูก
อ๋อแพะที่มีเขาอ่ะจะมีสีเหลืองๆอยู่ตรงนี้
ใช่จับดูสิจับดูสิจับดูเขาดิ จับได้ไหม
จับไม่ได้ดื้อมันแกล้งหนู
อ่ามันแกล้งเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เขาใหญ่มากอะพอจับเขาอะ
แต่มันจะกินมากกว่า
เกย
แข็งมากเลยอ่ะ
เขาแข็งเขาแข็งเขาใหญ่
มาลองจับดูก่อน
จ่าฝูงปะเนี่ย
จับไม่ได้มันจะกินมือพี่พี่เอาห
น้องมี
<laughs>
นูจับได้ เมื่อกี้เอามาเอาขาให้ฉันจับเดี๋ยวนี้นะตะเกียบเราผิดจับได้อ่ะ
เพราะว่าจ่าฝูงปะเนี่ย
ตะเกียบผิดจับได้
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว
อ่ะ เอาพี่ยืนตรงนี้ถึงจะจับได้ ยังไงก็จับไม่ถึงอยู่ดีแล้วพี่จับได้แน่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  แต่ว่าพี่ก็มีสิทธิ์ที่แพ้ อ้าวตัวนี้จู
จุก
มากอ่ะเดี๋ยวจูอยู่ตรงนู้นพ่อ
อ้าว
จู
จุดจู่ใหญ่มากเลย
อ้าตัวนี้เก่งเอาเขาให้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมีย
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋เธออยู่ไหนฉันอยู่นี่ จ้าเอ๋ ไปดูทางโน้นไปดูทางโน้น
เอ๊ะแกอยู่ไหนแกอยู่ต้นไม้แพะดูปั๊ม ก็เอ๊ะแกอยู่ตรงไหนแพะตุ่มปั๊ม
อ้าว ใครจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับครับ
แม่
เร็วมา
อ่าซิ่งเลยซิ่งเลยโอ้โห ซิ่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยนะครับ
อันนี้ยางจริงเนี่ย
นู่นคันสีเหลืองก็มี
โอ้โหพีทก่อหลังพีทก่อหลัง
เอาเร็วก่อนแน่นๆจะไปแล้วแว้น
อันนี้ยางจริง
ว้า
แล้ว
น้องพลอยยังไม่ทันได้ขึ้นเลย
ว
อ่ะหนึ่งอ่ะมานู่นคันสีเหลืองก็มีอีกคันนึง
แหวนไป
อ่าพี่พลอยพี่พลอยไปนั่งคันเหลืองดีกว่าป่ะ
ด้วยจะไปแว้นพลอยไปแว้นคันนู้นไหม
น้องพลอยแหวน
คันนู้นเท่มาก
พลอยแหวน
bye bye พีท bye bye อ้าวพ่อจะไปแว้นกับพี่พลอยดีกว่า อ่าพี่พลอยแว้น
มาที่น้องพลอย
แว้นเลยครับบึนบึนบึนอ้าวโบกมือด้วยทักทายทักทาย
ร้อนตูดมากเลย
<laughs> ออกมาเลยร้อนตูดแล้วยกล้อ
ไม่ไหวแล้วยกเกินร้อน
ไป
ยกไม่ไหวหนักมาก
อืม
หมดพลังแล้วเติมน้ำที่พ่อก่อน
อ่าคันนี้ไม่ร้อนตูดนะครับ
ได้ไหมมาแม่อุ้ม
รถหนูพังแล้ว
อ่ารถพีทพังเลย
ปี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 
บึนบึนบึน อ่าไปหน้าไปหน้าไปหน้าไปไหนครับ
ฉันจะมาแล้วมั้ง
โบกมือทักทายด้วยครับเออ
นี่มาตอนนี้
เจ้าชายกบใครจะจมพิษกับเจ้าชายกบ
เป็นตำนานข้าจะเป็น
โอ้โหดูสะดือพลอย
เจ้าชายจ๋า
สะดืออะไรจะใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
เจ้าชายมีสะดือได้หรอคะ
อ๋อเป็นเครื่องหมายอะไรครับเนี่ยสะดือ
บวก
เครื่องหมายบวกเลย ใหญ่มาก
ตึงเอ้ยแกไม่แก้แกกับเนี่ยอบอบ
เจ้าชายกบล้อก็วบเหรอ
อ่ะอบอบ
ครับ
อบอบ อบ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 
หมีสีฟ้าอ้าวพลอยไม่แอบเลย
จำไม่ได้อ่ะ
<laughs> หมีก็เจ็บนะเด็กๆ teddy bear อ้าวหันมาหน่อยหันมาหน่อยสิ action โอ้โห หมีสีฟ้า teddy bear โอ้พี่เสือ ยกนิ้วให้นะครับโอ้โห พี่เสือ ไหวไหมเนี่ย แน่ พีทเป็นลูกเสือแล้ว อ้าวพี่พลอยทางนี้ครับ <laughs> โอ้โห
กำลังสไลเดอร์อยู่ดีๆมันก็มาฝั่งนี้อ่ะ
สไลเดอร์ร้อนตูดเลยพี่พลอย
ไม่ได้
ส่วนพีทเป็นลูกเสือเลยนะเนี่ย
ปั่น ปั่นปั่นปั่นมือทั้งใหญ่ยักษ์
แปลงร่าง
ปั่นมือทั้งใหญ่ยักษ์กัน น้องไปไปนอนกับกระต่ายดีกว่า
นอนหลับเต่าก็เลยเข้าสู่เส้นชัยก่อนเนี่ยมันมัวจะหลับเนี่ย
พีระวังแมงป่องต่อยนะ แมงป่องสีม่วง อ่าพี่พลอยนอนกับกระต่ายสิ
น้องพีเป็นศัตรูส่วนเป็นของปลอม น้องพีเป็นศัตรู
อ่าเป็นศัตรูกันนะ นี่สีแดง หรือชมพูเนี่ย
ชมพู
ชมพูนะครับ
อันนี้สีแดง
อ่าระวังต่อยนะ
น้ำไฟเป็นเจ้า
อ่าพีทระวังสีเขียวต่อยนะ
นี่ไงจะได้ไม่ต้องต่อย
อ่าปิดไว้เลยใช่ไหมพี่พลอย
นี่ไงก็ต้องไม่ต้องต่อย
<laughs>
นี่ไงก็ต้องไม่ต้องต่อย
ปีนซะเลย ไม่ต่อยแน่ๆปีนแล้ว
เพราะว่าน้องพลอยเป็นเจ้าชายแห่งแมงป่อง พี่เรามีเป็นอย่างแมงป่องพี่เรามีเป็นน้องพีเป็นตัวใหญ่ตัวสีม่วงตัวใหญ่
เนี่ยเราต้องเดินทางบันไดนะ ห้ามลงจากบันไดเด็ดขาดเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ
เพราะว่ามันมีลาวา
เราจะต้องตกน้ำ
แล้วก็มีแต่ลาวา
อันตรายครับอันตราย
มีแต่ลาวาเลย
ใช่ โอ้โหพีทไปไกลมาก พี่พลอยตามไปติดเลย ไป
ไปแบบเร็วๆเลย
ครับ กระรอกหลุดมาได้ไง เนี่ย
ติ๋ง
กระรอกกระรอกกระรอก
อย่าไปแกล้งเขาเขาตกใจดูเฉย
อ้าวเขาหลุดออกมาเขาไม่กลัวคนด้วยนะ
กระรอกหลุดออกมา
เนี่ยคือหลังคา ลูกบอลนะ กลมๆ
ๆบอลเต็มเลยบ้านบอล
โอ้โหเป็นหลังคาบอลนะคะไม่ใช่บ้านบอล ไปเลย
ชน
ไม่ใช่เนี่ยประตูอยู่ทางนี้
ไม่ชนเลย
เนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะขี่ม้านะ ม้ามีหลายตัวมากเลย พี่จะขี่ไหม นี่สีชมพู อ่าพี่พลอยน่าจะขี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ มีชื่อไหมครับตัวเนี้ย อ๋อแม็กซิมัส เอตัวนี้ขนสวยนะ ขนตรงคอ
จะกินพ่อเลย
ใช่ใช่ใช่
ใจอย่างนั้น
ใครกล้าจับบ้าง เอ ฟันเหลืองมากเลยมา
เกี่ยวกับงับ
ฟันเหลืองอะพิษ ไปแล้วมาพี่พลอย ฮึบฮึบ ขึ้นไปขึ้นไปฮึบฮึบ แม็กซิมัส ปั๊ม ไปแม็กซิมอส ไปแล้ว อ่าน้องพีทน้องพีท อ่าน้องพีท โอ้โห อ่าจับให้มั่นจับให้มั่นลูก จับให้มั่นจับให้มั่น นี่ นี่น้องพีท สนุกไหมครับน้องพีทนี่ แม็กซิมอสแม็กซิมอส เหมือกหลุดเลยเป็นคาวบอยเลย หมวกหลุดหมวกหลุด โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย <laughs> อ้าว
สำหรับวันนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพี่ด้วยนะ บ๊ายบาย แม็กซิมอส